สวัสดีครับนะนะวันนี้เรามาทริปน้าสอนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าครึ่งนะครับ แต่เรามาตั้งแต่ตีสามกว่านะครับ ตอนนี้เขาเริ่มปล่อย เข้าบ่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพบ่อตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับนะนะ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันเลยนะครับ เดี๋ยว ถึงเวลาตกจะได้ลงไม้แรกเลยนะครับ จะไม่เสียเวลานะครับ อันนี้คือเหยื่อที่เราทำนะครับ เมื่อวัน พุธประมาณวันพุธนะครับ อันนี้ หัวอาหารปลากินพืชนะครับ เราจะใส่อีกนิดนึงนะครับ นี่ขนมปังนะครับ ค่ายไหนก็ได้นะครับ เราจะใส่ไม่เยอะนะครับ กะทินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ถึงเวลาผสมน้ำตกได้เลยครับ นี่นะครับคือสภาพบ่อตอนเช้านะครับ มีน้าๆมากัน เยอะนะครับ เก้าสิบคนนะครับ หนึ่งคนลงได้สองคันนะครับ ค่าคันเจ็ดร้อยบาทครับ เดี๋ยวเราเตรียมลงไม้แรกเลยนะครับ อันนี้เรา ลง คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้แม่บ้านลงคันหนึ่ง อันนั้นดุลนะครับ นั้นดุลลงสองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอเวลาลงไม้แรกนะครับ ที่ตั้งกล้องไม่ไม่มีนะครับมันมันแคบนะครับ ไอ้ขอบบ่อมันจะสูงนะครับ มันก็ต้องตั้งบนรถอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่า จะ ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ ค่าคันเจ็ดร้อยบาทลงได้สองคันนะครับ โอเคครับผม รอ เวลาลงไม้แรกนะครับ นี่นะครับ ชิ้นเกี่ยวเราเป็นกุ้งหมักกุ้งหมักนะครับ กุ้งหมักซอสนะครับ นะครับรอเวลาใกล้ถึงเวลาแล้ว รอติดตามรับชมนะครับ ลงไม้แรกแล้วนะครับ มีแต่ปลาหมอ
เว้าบ่ปาก เออ เอาบ่ เอาพัดลมบ่ พัดลมหน่อย
เอา ย้อนได้
อุ๊ย อยู่ อยู่เบิ่งแอวบ่เนี่ย หรืออยู่เบิ่งการ์ตูน
ปลาอยู่หัวบ่อบ่ อยู่นี่ก็มีแต่ปลาหมอ
ปลาหมอก็จี่แซ่บอยู่เด้อ
เย่เย่ อันอันคิดร้อยมันตกปลาหมอเบิด เออ
ตกคันเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อย
โอ้
สองคันเจ็ดร้อย
ให้เก็บตังค์นี่เริ่มเอาไปลงบ่อเยอะนะ ตั้งแต่ปีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ
โอ้ยเหมือนรอบนี้ว่ะ
คือว่าเว้าปีที่แล้วก็เยอะ
โอ้ย
บ่ให้จับแล้วสิเอาไปไว้ในกระปุกออมสินเลย เอาไปลงบ่อเบิดเลย
เขาบอกของ
บอกแล้วเขาได้ว่าให้อยู่บ่
เขาโอเค
บ่ได้เว้าเลย
พาหลง
ลงอีหยัง
ไม่ไม่ไม่ได้พาหลงหรอกมันเออมันอยู่กันคนละทางไง มันอยู่ซ้ายผมไปเลี้ยวขวา
ของหลอนเอง
เลยไปนู่นเอ้าไปไหนอีกโน่นเลยมาแล้วอีก
เอ้ยเขา นี่ก็มาตามแมปมันขึ้นมาตรงเป๊ะอยู่
อุ้ยโรงพยาบาลอย่างใหญ่นะ
เอื้อนโรงพยาบาลอย่างก็
โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรี
เออ
นฤบดินทร์เอ้ยจักรีนะนฤบดินทร์ ใช่ปะ
นฤเบศ
ชื่ออย่างยาวอะ เอโก้เอโก้
นี่ไงเอลนี่ อะไรไหมเนี่ย
โอ้กาแฟ
นี่ไงถามเขาดิ
เอาอะไรคะ มีกาแฟไหมคะ กาแฟเดี๋ยวดูก่อนนะ จ้ะ
อ้าวต้นคือบ่บอก
เอ้าไม่เห็นเหมือนกัน
อู้
โอ้ประตูดึง
ตากดิตากดิ ที่ตากอะเฮ้ย
นะเดี๋ยวมารอบหลังได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เหลือคาราบาว จ้ะ เดี๋ยวเอาของมาส่งเขาอยู่ เดี๋ยวเอามา
ค่ะ ไอ้สมอไม่เสียเอา เอาไอ้ ทำส้มตำแล้วก็ไอ้ ผักปลาร้ามา ล้างก่อน เหล้าไหน
ไอ้ยังมาเปิดประตูนี่เอารองเท้าให้แอลเนี่ย เอาเอาแล้วก็เบ็ดไปได้บัดทีนี้
นะครับ
ปวด ร้อนกระชาก ค่อย
ใจเย็นใจเย็น อยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ดึง
ๆค่อยๆมาก มาแล้วมาแล้ว
ดีดีเด้อครับดีดีเด้อ
เอียงนะทุ่งดำๆ
กัน
พี่ออยไปนวดอันน้ำยายอันนั้นที่ว่าอายนวด แล้วมานวด
กดเลยกดเลย
จะหลุดนะ
โอ้กินลึกว่ะ
เจ้าก็วางเบ็ดลงก่อนดิ
ไปนู่นไปนู่น หายรุ่น
นี่ละไส้นี่แหละ อันที่ว่า สี่ตัวโลนะทอดกรอบนะ
เอาอีกแล้ว มันจะตัดติดซะบ่
อืม
พูดดิว่าผมไม่พูดแล้วโอ๊ย
โอ๊ยตายห่าแล้วพูดอะไรอย่างงี้อุตส่าห์ไม่หลุดปาก
อืม
ผมอุตส่าห์เงียบ
เองไก่ตื่นหมดเอง
เอาเหรอ
เองก็สรรหา
แซว
ขาแบงค์ฉีดดอกด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วให้ตีไกลกูตีเองเพื่อนกูตีเอง ตีไกลน้ำน้ำตื้นเว้ย ไม่ไม่หมอแล้ว เล่นละ
นอนไหนวะน่ะ หาสายไม่เจอเลยวะ
เอ้า
โทษทีผมมีสายหาบ่เห็นวะ หายแล้ว
เอาเมื่อคืนเนาะ อ๋อมันมีงานวันเด็กละมั้งเมื่อคืนน่ะ
ด้วยความว่ามันจะตอบอ่ะ
แพงแพง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ผ่าน แมนยูบ่เล่นเคยซื้อไปแล้ว ไม่เอา แมน บ่เล่นอีหลี มีปืนละยี่สิบบาทน่ะเล่นดีจัง
ปลาอะไร
ไม่เห็นเลย นัดหลุด โอ้ย
กูมาอีกแล้ว
มาเป็นหมู่เลยมั้งเนี่ย ว่าได้เอาผ้ามาเนาะ
อืมกินมิดกินมิดมัน
ไปใกล้ลูกค้า
โอ้เป็นแผลพร้อมวะ
เอาคือหางขาด ยากับพวกกำมันดิ กำให้ขีดให้กำให้ขีดมัน หัก จะไปบ่ปาก
น่าจะตะเพียนว่ะ ต้นต้นไม่ต้องวัด เห็นขาวๆนึกว่าตะเพียน ติดเบ็ดเป็นไงต้น
เอาอะไรไหมคะ เอาอะไรกันไหมคะ เอาเปล่า เพิ่นเลยไปเฮ็ดอันน้อยๆบัดนี้ อันตั้งแบบเดียวกันนะแต่อันน้อย
เอ้ยเวียงบ่แตกเลยเลยวะ อย่าว่าเด้ออย่าว่าลง โอ้ยต้นหนักมากเลยว่ะ โอเคครับนะนะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กับทริปนสอนนะครับ แถวแถวคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเลยนะครับ ว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับผม นี่ครับคือผลงานของเรานะครับ วันนี้ มีปลาหมอครับ เป็นทีเด็ดของงานวันนี้นะครับ ปลาหมอแล้วก็นวลจันทร์ครับยี่สกครับ ปลานิล ได้ก็หลายแต้มอยู่นะครับ แล้วก็ปลา อันนี้เรียกปลาอะไรนะ ปลาในเหรอ ปลาในหนึ่งแต้มนะครับ ตะเพียน ตะเพียนกี่แต้ม สองแต้ม นอกนั้นก็ยี่สก ไอ้ ปลานิลนะครับ โอ้ตะเพียนได้สามแต้มครับสามแต้มใหญ่ โอเคครับผม จบทริปนสอนเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมทริปต่อๆไปนะครับผม กับบ่อเหมาและบ่อธรรมชาตินะครับ ฝากช่องน้าต้าร์ ฟิชชิ่งออนทัวร์ด้วยนะครับผม
เจ็ดแปด เก้าสิบ